สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ยามเย็นๆ ขณะนี้เวลา 4 โมงเย็นครับ 4 โมงเย็น วันนี้อยู่ที่สวนนะครับผม วันนี้ก็เอามีดนะครับผม มีดอุปกรณ์การทำงานของผมครับผม มีดหนึ่งเล่ม มีดตะขอ วันนี้จะมาตัดใบกล้วยซะหน่อยครับ ตัดใบกล้วยเอาไปทำห่อหมก แล้วก็ตัดกิ่ง ตัดใบกล้วยฮะ กิ่งใบกล้วยที่ว่าหักๆ งอๆ หรือแก่ๆ ออกนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ มาตัดแต่งกิ่ง มาตัดแต่งใบกล้วยซะหน่อยครับ นี่ ย้อยหักเต็มเลย นี่กล้วยไข่นะครับผม กล้วยไข่ในสวนเรานะครับ สวนกล้วยไข่ในสวนเราก็ อันนี้ก็ใกล้จะได้ตัดแล้วครับ เริ่มเหลี่ยมเริ่มหมดแล้ว เริ่มจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ เริ่มจะแก่แล้ว ส่วนต้นอันนี้ก็ออกกิ่งแล้ว นี่แตกกิ่ง แตกกิ่งเยอะเลยฮะนี่ กิ่งใหม่ ต้นอะไรนะ ต้นอะไรนะ ต้นเขาเรียกอะไรอะ ต้น <coughs> เงาะโรงเรียนนะครับผม วันนี้ก็จะมาตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งใบกล้วยครับ แล้วก็ตัดใบกล้วยไปใช้ด้วย นี่กล้วยไข่เราก็ออกปลีแล้ว นี่อีกหนึ่งปลีนะ อีกต้น แล้วก็ต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะครับ กำลังออกปลีเลยข้างบนนู่นนะฮะ สองต้น ต้นกล้วยไข่สามต้น รวมแล้วมีสามต้นนะ ที่ออกปลีแล้ว ที่จะเริ่มออก แล้วก็ออกแล้วนะครับผม อันนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับผม อยู่ที่สวนด้านบน เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเก็บพริกไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาตัดหญ้าในสวนนี้นะครับผม นี่ต้นบวบงูผมขึ้นแล้ว บวบงูนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเก็บพริกไปด้วย ส่วนแตงไทยเน่าเละไปหมดแล้วครับ เน่าเละไปหมดแล้วนี่ เน่าเละไปหมดแล้ว บางลูกก็ใช้ได้ บางลูกก็ใช้ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บพริกไปด้วย ส่วนพวกฟักทอง ฟักทองผมออกลูกก็ บางลูกก็โดนไก่จิกนะครับผม บางลูกก็โดนไก่จิกไปแล้วนะ ส่วนแตงไทยอยู่ด้านล่างก็มีครับ นี่ก็จะเป็นแตงไทยชุดหนึ่งนะฮะ ส่วนฝรั่งก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ห่อ เดี๋ยวมาสัก 2-3 วัน ก็จะมาห่อเพิ่มอีกครับ อีก 2-3 วันก็จะมาห่อเพิ่มอีก ห่อเพิ่มอีกนะฮะ นี่ ฝรั่งอยู่ในสวน แล้วก็วันนี้ก็จะมาเก็บพริกด้วยนะครับผม เก็บพริกในสวน โอ้ ลูกก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย ก็ดูเลือกๆ ดู ลูกไหนใหญ่พอห่อผมก็จะห่อ เดี๋ยวก็ใกล้ๆ สิ้นเดือนก็มาใส่ปุ๋ยเขาอีก วันที่ 1 ก็เริ่มใส่ปุ๋ยแล้ว วันที่ 1 ก็เริ่มใส่ปุ๋ยอีกแล้วต้น เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเก็บพริกไปด้วย นี่ พริกในสวนเก็บไปกินฮะ พริกที่บ้านเริ่มหมดแล้ว ก็จะมาเก็บพริกในสวนไปนะครับผม ก็เก็บไปงวดนั้นก็ยังมีไม่ค่อยเยอะ แต่ก็พอได้เก็บนะฮะ ต้นฝรั่งกับต้นพริก ต้นนี้ก็ยัง สวนฝรั่งหญ้าเยอะฮะ เดี๋ยวต้องพรุ่งนี้ก็จะตัดด้านบนเสร็จก็จะมาตัดข้างล่าง ตัดด้านล่าง ด้านล่างของสวน เนี่ย โอ้ ส่วนต้นถั่วลิสงก็เป็นพุ่มใหญ่ดีจังอันนี้ แต่จะเม็ดใหญ่เม็ดดกนะ แตงไทยในสวนก็ด้านล่างก็โอเคแหละ ยาวใหญ่ กระเจี๊ยบก็กำลังต้นโตครับ กระเจี๊ยบก็กำลังโตในสวน นี่ อีกต้นหนึ่งกระเจี๊ยบ สองต้นเลย อยู่คู่กันนะครับ ปลูกไว้ในสวนครับผม ส่วนดงกล้วยนี่ก็เดี๋ยวผมก็จะจัดการพวกเนี่ยฮะ กาบกล้วยนี่ ด้านล่างตัดออก แล้วก็กิ่งไหนที่ว่า ใบไหนที่ว่าหักๆ ก็เดี๋ยวตัดทิ้งนะฮะ อย่างเช่นอย่างเงี้ย ก็จะมาตัดใบกล้วย ตัดแต่งใบกล้วยสักหน่อยวันนี้ กล้วยเราก็ออกปลีแล้วนะครับ ในสวนนี้ ออกปลีกล้วยน้ำว้าราชินี ออกปลีแล้วหนึ่งปลี ออกปลีแล้ว ออกเครือหนึ่งเครือ ออกปลีอีกเพิ่มอีกหนึ่งอันครับ หนึ่งต้น เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ ว่า ต้นไหนจะออกปลี นี่ ต้นนี้ แต่ดูแล้วยังอีกหลาย ยังอีกพอสมควรฮะ อีกประมาณเดือนสองเดือนก็จะเริ่มออกปลีกันเยอะแล้วฮะ กล้วยในสวนเรา สวนละมุดก็สวย มาลีก็เด็ดใบทิ้งกัน เด็ดลูกทิ้ง เด็ดลูกที่ออกมาทิ้ง นี่ ไม่เอาครับ ช่วงนี้จะเอาต้น เดี๋ยวสิ้นเดือนก็ใส่ปุ๋ยอีกครับนี่ โอเคครับ วันนี้ผมก็มาทำภารกิจในสวนนะครับผม ก็มาดูสวนซะหน่อย ไปตัดหญ้าที่สวนนู้นมา แล้วก็เข้ามาสวนนี้นะฮะ สวนฟักทองก็ยังดู ยังไม่ออกลูกมากนี่ ต้นกล้วยหอมราชินี ออกปลีอีกแล้วนะครับ ผลผลิตในสวนเราอีกหนึ่งอย่าง โอเค วันนี้ก็จะหาตัดแต่งใบกล้วยซะหน่อย แล้วก็เอาใบกล้วยไปใช้ทำห่อหมกด้วยที่บ้านนะครับผม เดี๋ยว อันนี้ต้นกล้วยหอมทอง หอมทองก็ยังใบยาวอยู่ อีกประมาณเดือน 2 เดือนก็น่าจะออกลูก ออกปลี ต้นนี้ก็นี่ เดี๋ยวต้องตัดทิ้ง กาบแยกออกมาแล้ว ใบกล้วย ส่วนต้นนี้ ลำไยคิดตัน โอเคแหละ กล้วยน้ำว้าเตี้ยก็โอเค สวยงามนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้ขอทำภารกิจยามบ่ายๆ เย็นๆ ก่อน เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวถ่ายรับชมอีกทีนึงครับผม วันนี้ก็อยู่ที่สวนนะฮะ พรุ่งนี้ก็จะมาตัดหญ้าซะหน่อย ดูหญ้าซะก่อน พึบนะฮะ หน้าฝน วันก่อนที่ไปเอาไผ่มา ผมก็ปลูกข่าไว้นี่นะฮะ ข่าต้นใหญ่ลำใหญ่ สามสี่จุด สามสี่กอ สามสี่ลำ สามสี่หน่อนะฮะ โอเคครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตทำภารกิจยามบ่ายๆ ก่อนนะครับ แดดไม่ค่อยแรงครับวันนี้ เมื่อกี้ก็ฝนเพิ่งตกไปนะครับ โอเคครับผม โอเคครับผม นี่ก็คือผลผลิตนะครับ ในสวนเราที่ไปเก็บมา พริกถุงหนึ่ง แล้วก็ใบกล้วยเอาไปทำห่อหมกสักสามใบนะครับผม แล้วก็พริกเม็ดเก็บไปกินที่บ้านครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูสวนด้วยกันดีกว่าวันนี้ สวนข้างๆ นี่ก็จะเป็นพวกฟักทองนะครับ ฟักทองกำลังเลื้อยนะครับผม ออกลูกแต่ก็ไม่ติด นี่ก็คือข้าวโพดนะฮะ รออีกสักหน่อยก็เดี๋ยวก็จะเก็บข้าวโพดแล้วครับ นี่ก็อีกลูกหนึ่งฮะ แต่ไม่รู้ติดมั้งครับ เพราะว่าเป็นอย่างนี้หลายลูกแล้ว ก็ไม่เห็นมีติดสักลูกเลย ตอนนี้ฟักทองในสวนเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปชมสวนด้วยกันดีกว่า โอ้ย หลังจากผมไปตัดใบกล้วยมา แล้วก็ไปตัดแต่งต้นกล้วย รวมถึงเก็บพริกมาครับ วันนี้ได้ถุงหนึ่งเนี่ย ประมาณถุงแค่นี้นะฮะ แต่ก็ยังเก็บไม่หมดนะฮะ ยังเหลืออีกหลายต้นอยู่พอสมควร โอเคครับ ไป โอเคครับผม เดี๋ยวเราเดินชมสวนด้วยกันครับ ต้นนี้ผมก็โตมากแล้วนะนี่ นี่เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยสักหน่อย ยูเรียสักนิดนึงนะครับ ต้นบวบงูนะครับผม ปลูกไปข้างๆต้นแก้วมังกรนี่แหละ ให้เขาเลื้อยขึ้นเนี่ย เลื้อยขึ้นนี่แล้วเราก็เอาไม้ไผ่ที่ตัดมาเนี่ยทำคานให้เขาเลื้อยนะครับผม ส่วนเมื่อกี้ก็นี่ฮะ จัดการไปแล้วฮะ พริกกับใบกล้วยนะครับ ใบกล้วยก็เอาไปทำห่อหมกนะฮะ ไปห่อหมกหน่อไม้ แล้วก็เอาพริกที่เอาไปกินที่บ้านครับ วันนี้ก็ผมก็มาทำความสะอาดสวน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตัดหญ้าในสวนสักหน่อยครับ หญ้าเยอะเหลือเกิน วันนี้ก็มาตัดแต่งใบกล้วยนะครับผมในสวนนะฮะ ก็ได้ประมาณนี้ฮะ ตัดแต่งใบกล้วยที่ว่า เนี่ย ออกไป ที่มันเหี่ยวๆแห้งๆเหลืองๆเนี่ย ข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกกล้วยหอมทอง เอ้ย ไม่ใช่กล้วยหอมทองดิ กล้วยไข่กับกล้วยน้ำว้า ต้นสองต้นนะครับ น้ำว้าสองสามต้น ส่วนมากจะเป็นกล้วยไข่ หลักๆ ข้างบนเนี้ยผมจะปลูกกล้วยไข่ เดี๋ยวก็จะขุดหน่อปลูกด้านข้างนี่ฮะ โซนข้างๆนี่ นี่ฮะ เนี่ยฮะ ตัดแต่งทำความสะอาดต้นกล้วย พวกใบแห้งๆออกนะฮะ แล้วก็กาบกล้วยที่เราตัดไป แล้วก็ที่มันกาบที่ว่าแห้งๆ หรือว่ากาบที่มันปลิออกนะฮะ ก็จะตัดทิ้งนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้ ตัดไว้บริเวณโคนต้นนะครับ เนี่ยผมจะปลูกอีกโซนนี้ก็โซนหนึ่งนะฮะ เป็นกล้วยไข่เป็นแถวไปเนี่ย แถวยาวไปทางนี้ นี่ก็คือต้นกล้วยไข่ต้นหนึ่งในสวนเรานะครับ โซนนี้ อันนี้ก็ลิ้นจี่ไร้เมล็ดนะครับ แตกใบแล้วกำลังสวยเลยนะครับผม ส่วนต้นแก้วมังกรก็กำลังเลื้อยฮะ นี่ก็ต้นละมุดก็สวยมาเลย เอ้ย ไม่ใช่ก็สวยมาเลยนี่ ละมุดสาลี่ฮะ แตกใบแล้ว ดีใจจังนะครับผม แตกใบละ ส่วนนู้นก็ต้นมะยงชิดนะฮะ ต้นนู้นมะยงชิด นี่ก็แก้วมังกร รวมถึงกระเจี๊ยบขาวนะครับ นี่กระเจี๊ยบขาว ในสวนเราปลูกกระเจี๊ยบขาวกับกระเจี๊ยบเขียวครับ กระเจี๊ยบต้มกิน จิ้มน้ำพริก ไปผัดทอดใส่ไข่ ผัดน้ำมันหอยก็ได้ฮะ แล้วแต่คนจะทำเมนูอะไรนะครับ มาโซนนี้ดีกว่านะฮะ โซนนี้ก็จะเป็นกระท้อนปุยฝ้ายนะฮะ เดี๋ยวก็สิ้นเดือนก็จะใส่ปุ๋ยกันแล้ว กระท้อนปุยฝ้ายหนึ่งต้น ในสวนเรามีสองต้นฮะ กระท้อนปุยฝ้าย ส่วนนี้เป็นแก้วขมิ้น ส่วนนู้นเถิบไปอีกหน่อยอีกต้นหนึ่งก็จะเป็นต้นมะม่วงเบานะครับผม ฝรั่งก็ห่อ นี่ก็ยังห่อไม่ได้ฮะ ยังห่อไม่ได้ พวกนี้ยังเล็กเกินไป ขออีกสักหน่อยฮะ ขอให้โตอีกสักหน่อย ส่วนนี้ก็ครบแล้วฮะ 10 ลูก ผมก็ตัดลูกทิ้งหมดแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโซนปลูกฝรั่ง สวนฝรั่งนะครับ ปลูกแซมกันไปในสวนนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพริก พริกกับกระเจี๊ยบ แต่รู้สึกว่าหญ้าจะแซมเยอะไปเลยฮะ หญ้าแทบไม่เห็นต้นกระเจี๊ยบกับต้นพริก <coughs> แล้วก็เป็นพุทรานะครับ นี่ฮะ ต้นกระเจี๊ยบ เจี๊ยบเขียวนะครับ พวกนี้โตดีให้ผลผลิตเร็วนะครับผม โตดีให้ผลผลิตเร็วต้นกระเจี๊ยบ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีพวก <coughs> เนี่ย กำลังแตกตูมอีกแล้ว แตกตูมแตกดอก กำลังจะออกดอกออกผลอีกแล้ว นี่ฮะ กระเจี๊ยบในสวนนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรารอบสวนดีกว่าครับ สวนนี้ก็จะมีพวกแตงไทยเยอะหน่อยฮะ แตงไทยผมปลูกไว้เพียบเลย เดี๋ยวก็จะโละแล้วฮะ รอผลผลิตก่อน ถ้าได้ก็เอา ถ้าไม่ได้ก็ทิ้งฮะ แตงไทยปลูกในสวนเยอะ ส่วนนี้เป็นลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอด นี่แตกดอกแตกกิ่งซะแล้ว ดีจริงๆ นะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกล้วยไข่กับกล้วยหอมเขียวหอมทองนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาตัดหญ้า ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นมะระนะครับ มะระก็ปลูกไว้ มะระก็ปลูกเพื่อกิน เหลือก็ให้พี่น้อง ไม่งั้นก็ขาย หลักๆ ก็จะมีประมาณนี้ฮะ ส่วนต้นแตงไทยนี่ก็เต็มสวนเลยนะครับ ส่วนนี้ก็ต้นกล้วยหอมเขียวนะครับ กล้วยหอมทองผมก็แตกแล้ว กล้วยหอมทองที่ผมย้ายมาปลูกต้นแรกในสวน ส่วนต้นแม่ก็กำลังงามครับ อีกสักประมาณสักเดือน 2 เดือนก็จะน่าจะออกลูกออกปลี ต้นแรกนะ นี่ต้นที่สองในสวนเรา ส่วนน้ำในบ่อก็กำลังเยอะฮะ น้ำในบ่อก็กำลังเยอะ นี่ก็เป็นต้นที่สามนะครับ กล้วยหอมทองนะฮะ ต้นที่สาม ส่วนนี้ก็เป็นข่านะครับ ข่า ส่วนนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่ นพ.1นะฮะ แตกยอดแล้ว นี่แตกยอดกำลังสวยเลยนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมเขียวนะครับ หอมเขียวกับหอมทองอยู่ด้วยกันครับในสวน เยอะแยะฮะ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มตัดหญ้าแล้ว เมื่อกี้ผมก็ตัดนี่ไปฮะ ตัดอันนี้ไป ตัดนี่เข้าไปเลย ตัดต้นนะฮะ เหมือนจะมีแมลงกินนะฮะ ก็เลยตัดทิ้ง นี่ ตัดทิ้ง พวกดำๆ โยนทิ้งข้างนอกไปเลย เนี่ยโซนเป็นกล้วยหอม เขียวแล้วก็กล้วยไข่ปะปลาย กล้วยไข่ก็มีปะปลายในสวนนะครับ นี่ก็ต้นหัวหอมเขียวนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ต้นกล้วยไข่นะครับ ถ้าตัดหญ้าแล้วก็ ถึงหน้า หนาวเดี๋ยวก็จะเอารถไถมาพรวนดิน ในสวน พรวนไถพรวนดินไถหญ้าไปเลยนะฮะนี่ก็เหมือนกัน กล้วยหอมเขียวกับกล้วยไข่ นะครับผมในสวน ส่วนโซนนู้นก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับน้ำว้าจะเยอะกว่าเขาหน่อย เดี๋ยวเหลืออีกประมาณสักปลูกได้อีกประมาณสัก6ต้น6 ถึง 9ต้น ที่วางตรงนี้ฮะ ก็จะเป็นกล้วยหอมกล้วยหอมทองกับ กล้วยน้ำว้าเตี้ย ส่วนนี้ก็ผลผลิตอีกหนึ่งอย่างนะครับกล้วยหอมเขียว ต้นแรกก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะออกประมาณ5เครือ5หวี ออกประมาณ5หวี ส่วนต้นเล็กๆนี้ผมก็ตัดเรื่อยฮะ รอให้ลูกเขาโตเต็มที่ผมก็จะปล่อย แล้วก็จะขุดหน่อ เขาเนี่ยฮะ ไปขยายพันธุ์อีก ขยายปลูกให้เต็มสวนไปเลยนะครับผม กล้วยปลูกง่ายนะครับไม่ค่อยบำรุงรักษาเท่าไหร่นะครับผม ก็จะได้เก็บผลผลิตนะฮะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น <laughs> ต้นหญ้า แล้วก็พวกกล้วยนะฮะนี่ กล้วยหอม กล้วยน้ำว้าราชินีนะครับผม ก็ปลูกเต็มสวนละใกล้ๆเต็มแล้วฮะ นี่ก็เป็นต้น เงาะโรงเรียนนะฮะ เงาะโรงเรียนก็อยู่แซมไป นะครับผม เงาะโรงเรียนก็แซมไปนี่เงาะโรงเรียนอีกต้นหนึ่งออกใบกำลังสวยเลยแตกกิ่งกำลังสวยเลยนี่ นะฮะ เดี๋ยวสิ้นเดือนก็จะใส่ปุ๋ย สิ้นเดือนก็จะใส่ปุ๋ยเขานะครับผม ส่วนนี้ก็ แตงไทยก็ออกลูกแล้วนี่ แตงไทยออกลูกแล้วหนึ่งลูกในสวน เดี๋ยวลูกฟัก กับแตง กับ ฟักทองนะฮะยังไม่ออกลูก ส่วนนี้ก็จะกล้วยไข่อีกต้นหนึ่ง นู่นก็ต้นหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นต้นละมุดกับสวยมาลีผม เด็ดดอกทิ้งกัน นี่ เด็ดดอกทิ้งเรื่อยฮะ เพราะเรา เลี้ยงต้นไว้อยู่ นี่ก็ ส่วนนี้ก็จะ เป็น กล้วยน้ำว้านะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะฮะ กล้วยน้ำว้ากับแซมด้วยแตงไทยเมื่อกี้ก็ตัดแต่ง ใบไปนะครับใบ กล้วยให้ดูสวยงามและให้ร่มรื่นให้ดูโล่งตานะนี่ก็จะ เอาไว้ตรงโคนเขาเนี่ยแหละ ตัดไว้ตรงโคนเขา เอาไว้คุมดินนะฮะ กันความชื้นด้วย นี่ประมาณนี้ฮะ ปลูกได้ประมาณสัก 6 เดือนนะฮะ 6 เดือนถึง 7 เดือน โซนนี้ 6 เดือนถึง 7 เดือนก็เริ่มได้ผลผลิตแล้วฮะ เนื่องจากว่าผมเอามาก็ต้นโตแล้วฮะ ต้นโต เอาต้นโตมา นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะฮะ ที่ออกเครือ ที่ออกเครือนะฮะ ก็ได้ 5 หวีก็โอเคครับ 5 หวีก็โอเค ปลูกไว้กิน นี่ แมลงมาแล้วฮะ ไปละ แมลงเริ่มมากัดกินต้นนะฮะ ส่วนฟักทองก็ปลูกยาวเลย ไม่รู้จะได้ผลผลิตหรือเปล่า เพราะว่าไก่เยอะฮะเดี๋ยวนี้ นี่ก็อีกต้นหนึ่งต้นสวยฮะ ต้นใหญ่ต้นสวยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในสวนอยู่ครับ ในสวนอยู่ สวนพวกนี้ก็ถ้าเขาออกลูกก็เดี๋ยวจะต้องตัดนะ ตัดแต่ง แต่ไม่แน่เดี๋ยวก็ตัดเลย เหลือไว้สักประมาณสักสองต้น ต้นลูกเขา เหลือประมาณไว้สักสองต้น ก็น่าจะโอเคนะฮะ นี่ก็กล้วยหอมเขียว แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวเป็นถุงเลยฮะนี่ เป็นกระสอบใส่เข้าไปนะครับ เดินผ่านตรงนี้ไปก่อน นี่อีกสักพักก็ต้องออกปลีฮะนี่ อีกไม่นานก็ออก แต่ต้นเนี้ยออกแล้ว ออกปลีแล้ว แล้วก็ลูกเขาก็หลายต้นพอสมควร เดี๋ยวต้องตัดลูกเขาออกสักหน่อย ประมาณสัก เหลือไว้สักต้นหนึ่งหรือสองต้นนะฮะ ต้นนี้ก็ออกปลีแล้วนี่ ปลีกำลังงามเลย ปลีใหญ่อยู่ฮะนี่ เมื่อกี้ปลีเล็ก ส่วนหญ้าก็เยอะฮะ ต้นนี้ก็เฉาๆ ไงไม่รู้ฮะนี่ ต้นนี้เฉาๆ ไงไม่รู้ ต้นละมุดกระสวยมาเลยผม เฉาๆ ไงไม่รู้ ส่วนต้นมะกรูดก็แตกกิ่งนะฮะ เยอะเลย นี่ ใส่ปุ๋ยเขาเลยฮะ ยูเรียผสมสูตร 15 เสมอ นี่ก็เหมือนกันนะฮะ ใบกำลังงาม ละมุดกระสวยมาเลย ส่วนนี้ต้นกล้วยหอมทองหนึ่งเดียวในสวน แล้วก็เอาลูกเขาไปขยายอีกสองต้นแหละ เดี๋ยวต้นพวกนี้เดี๋ยวผมก็ขยายเนี่ย ที่ออกใหม่นี่ เดี๋ยวก็ขยาย แต่ยังไม่ขุดตอนนี้ฮะ ยังไม่ขุดตอนนี้ แต่ไม่รู้ว่าถ้าโตกว่านี้ผมก็ต้องขุดไปขยาย ปลูกไว้ในสวนด้านหลัง ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นไอ้นั่นนะ ต้นกล้วยเล็บมือนางนะฮะ เอามาต้นหนึ่ง ส่วนข้างหน้าสามต้นก็จะเป็นต้นกล้วยน้ำว้าเตี้ยนะครับผม กล้วยน้ำว้าเตี้ยรวมถึงต้นนี้ อ้าว ปิดใบซะแล้ว ต้นนี้จะเป็นลำไยคริสตัลลูกสีม่วงนะฮะนี่ มีม่วงเขียวกับแดงในสวนเราปลูกสามต้นนะฮะ ทดลองปลูก แต่ปลูกหน้าฝนมันก็ดีประมาณนี้แหละ รดน้ำก็ไม่ค่อยได้รด เดี๋ยวก็ต้องรดน้ำแล้ว หมดหน้าฝน เมื่อกี้ลืมเก็บพริกโซนนี้ไปซะเลย เข้าโซนนู้น พริกก็ยังเยอะอยู่นะนี่ พริกก็ยังเยอะอยู่ในสวน แต่ก่อนถ้าใครดูคลิปแรกๆ ของผมก็แถวนี้ก็จะเป็นพวกหน้าหนาวฮะ พวกต้นไม้พวกนี้ก็ยังเล็กๆ อยู่ ต้นฝรั่งฝรั่งนี่ก็ยังเล็กอยู่นะฮะ พวกต้นสงต้นสัก ต้นยางนานี่ก็ยังเล็กอยู่นะฮะ แต่นี่ก็เริ่มโตแล้ว โอ้ บางลูกก็ห่อได้แล้วนี่ ลูกนี้ก็น่าจะห่อได้แล้วนี่ เดี๋ยวก่อน อีก 2-3 วันนะฮะ 2-3 วันก็จะห่อ เมื่อกี้ก็มาเก็บพริกโซนนี้นะครับ เก็บแค่สองโซนฮะ โซนนู้นนะฮะ ไม่โน่นละเนี่ย ใกล้ๆ แล้วก็โซนนี้นะฮะ ก็ได้ถุงหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเก็บอีก พรุ่งนี้ก็ว่าจะมาเก็บอีกนะฮะ เก็บพรุ่งนี้ก็น่าจะเก็บโซนนี้ เก็บโซนนี้นะฮะ โซนนี้ก็ยังไม่เก็บนี่ฮะ พริกลูกใหญ่ๆ แต่ใบด่างหน่อย ปลอดสารเคมีครับ ไม่ค่อยได้ใช้สารเคมี ลูกก็เน่า นี่ฝรั่ง แวะมาฝรั่งอีกแล้วนะครับผม สวนฝรั่งก็จะมีพริกด้วยนะครับ พริกก็ปลูก สวนฝรั่ง นี่ ก็รออีกประมาณสัก 60 กว่าวัน ก็จะได้เก็บผลผลิตนะฮะ 60 กว่าวัน พวกฝรั่งนี่ ประมาณอีกสักเดือนกว่า เดือนหรือ 2 เดือนนะฮะ ก็จะได้เก็บผลผลิต เพราะผมเริ่มห่อเดือน 5 ปลายๆ เดือน 5 นะฮะ โอเคครับ อ่ะ เดินขึ้นมาข้างบนดีกว่า นี่ฮะ ฟักทองผมคิดว่าจะได้กิน กะไม่ได้กินแล้วนี่ นี่ ไม่ได้กินแล้ว เน่า เน่าเสียหมดนะฮะ ส่วนแตงไทยก็โอเค แตงไทยก็โดนไก่จิก ส่วนมากจะโดนไก่จิก ไก่เยอะแถวนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับ ส่วนแก้วมังกรตัวนี้ก็เริ่มขึ้น เริ่มขึ้นเยอะแล้ว เลื้อยขึ้น เดี๋ยวเยอะกว่านี้ เดี๋ยวก็จะทำค้างให้เขานะครับผม ส่วนแก้วมังกรที่ผม มันไม่แตกยอดแสดงว่าเขาจะออกไอ้นี่ฮะ เขาจะออกลูก แต่ออกไม่ได้แล้ว ก็จะทิ้งประมาณนี้ เหี่ยวตายเฉยๆ นะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวนยันเย็นนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้ๆ 6 โมงเย็นแล้วนะครับผม ตะวันก็เริ่มตกดินแล้วนะฮะ ก็เข้ามาสวน มาตัดแต่งสวน พรุ่งนี้ก็จะเข้ามาสวนอีกครับ พรุ่งนี้เข้ามาตัดหญ้า ตัดหญ้าให้เสร็จนะฮะ ในสวนเรา เพราะหญ้าเยอะเหลือเกิน นี่ฮะ ฟักทอง โอเคครับ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ อยู่ที่สวนที่ไร่เหมือนเดิม มาตัดแต่งกิ่ง มาตัดแต่งใบกล้วยนะครับ แล้วก็เก็บพริกรวมถึงตัดใบกล้วย ไปทำห่อหมกหน่อไม้ด้วยครับผม ก็ไม่ได้ซื้อได้หาครับ ผลผลิตจากสวนเรานะครับ เก็บไปกินไปใช้ ที่บางเหลือเยอะก็เก็บไปขายครับ โอ้ ลืมจัดการใบเหี่ยว กิ่งเหี่ยวๆของนี่มะละกอ จัดการไปเลย กิ่งเหี่ยวๆ นี่ฮะ ประมาณนี้ จัดการ โอเคครับผม จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูง เกษตรธรรมศาสตร์ครับ สนุกครับผม เหนื่อยนิดนึงนะครับ เฉพาะคนที่มีใจรักเท่านั้นนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ